One, two, three, come on!
Come on, come on.
ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมในช่อง Boom za ชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผม ในส่วนของวันนี้นะครับผมก็มีอีกหนึ่งแอปนะครับที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆลองเอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันดูนะครับ แอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปที่สามารถทำเงินได้ฟรีโดยที่ไม่มีการลงทุนนะครับ จะเป็นแอปที่เกี่ยวกับการ ดูวิดีโอดู YouTube แล้วก็สามารถรับเงินได้นั่นเองนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูแอปตัวนี้นะครับ ผมก็ขอฝากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะครับ เวลาผมมีการอัปเดตคลิปใหม่หรือว่ามีการ จัดกิจกรรมการแจก Wallet อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปดูแอปใหม่นะครับ ที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ จะมีครั้งก่อนนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอนะครับก็จะเป็นคลิปตัวนี้นะครับผม รดน้ำ รับเงินถอน 30 บาทอะไรในส่วนของตรงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ มีปัญหากันอยู่ก็คือ บางคนใส่โค้ดไม่ได้นะครับ บางคนก็ไม่สามารถถอนเงินได้นั่นเองนะครับ ผมในส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรเลยนะครับ ผมก็พยายามติดต่อทีม support เข้าไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐานนะครับ ครับผมนี่นะครับ ในตัวนี้ก็จะเป็น ที่ผมได้ติดต่อทีม support ของแอปนี้เข้าไปนะครับ แล้วเขาก็ได้ส่งอีเมลกลับมานะครับผมแต่เขาก็ยังตอบไม่ค่อยตรงคำถามเท่าไหร่นะครับ เสร็จทีนี้ผมก็ได้ ทำการ ติดต่อกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในส่วนตรงนี้ผมก็กำลังรออีเมลของทางแอปเขาส่งกลับมาอยู่นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผม ผมก็พยายามหาวิธีแก้ปัญหาให้เพื่อนๆนะครับก็พยายามช่วยพยายามหาวิธีแก้ปัญหาให้เพื่อนๆอยู่นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผม ยังไงถ้าผมมีการ ถ้ามีการอัปเดตอะไรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะ มาบอกเพื่อนๆนะครับว่าเขาได้ติดต่อกลับมาว่าอะไรยังไงแบบไหนวิธีแก้เป็นยังไงนะครับ ผมในส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องฝากเพื่อนๆรอติดตามกันเอาไว้นะครับ ผมตรงนี้ผมก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรเลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูแอปใหม่ของเรากันดีกว่านะครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กันในหน้าของการดาวน์โหลดแอปที่ผมได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ว่าเป็นแอปที่เกี่ยวกับการดูวิดีโอแล้วก็สามารถรับเงินได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากจะนำชื่อตรงนี้นะครับ ไปค้นหาใน เพลย์สโตร์ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม พอเพื่อนๆมาอยู่ในหน้านี้ก็ให้เพื่อนทำการติดตั้งนะครับดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับ พอเปิดแอปขึ้นมานะครับ หน้าตาแอปก็จะโหลดขึ้นมาประมาณนี้นะครับผม เสร็จทีนี้นะครับก็จะเพื่อนๆก็จะเด้งมาอยู่ในหน้าของวิธีการสมัครนะครับ วิธีการสมัครของแอปนี้ก็ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆมากดตัวนี้ได้เลยนะครับ พอเรากดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะเด้งมาอยู่กันในตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในตัวแอปกันเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่กันในตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะครับ มากดที่รูปคนตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับจิ้มไปที่รูปคนก่อนเลยนะครับผม รูปคนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้นะครับผมมีจำนวนเหรียญนะครับเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับตอนนี้นะครับเป็น110เหรียญนะครับก็คือผมได้เข้าไปดูวิดีโอนะครับ1ครั้งนะครับ แล้วก็อีก100เหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าได้มาจากตรงไหนนะครับ100เหรียญนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาคลิกคำว่า redeem code ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปเลย คำว่า redeem code ตรงนี้นะครับรหัสโค้ดตรงนี้นะครับในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปค้นหารหัสได้ ใน Facebook ของแอปเขานะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ ไปค้นหาได้นะครับแล้วก็เอามาพิมพ์ ใส่เอาไว้ในนี้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราพิมพ์รหัสที่เขาแปะเอาไว้ในเฟซของเขาถูกนะครับ เราก็จะสามารถได้รับไป100เหรียญนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผม ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหา โค้ดหาอะไรกันดูนะครับตรงนี้นะครับผมจะได้รับ100เหรียญไปฟรีๆนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับก็คืออันที่2ตรงนี้นะครับInvoice ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย ในส่วนของหน้านี้นะครับจะเป็นการ ใส่โค้ดนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถนำโค้ดนะครับมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็สามารถพิมพ์ เข้าไปได้เลยนะครับผม ส่วนโค้ดคำเชิญของผมนะครับก็จะเป็น140007นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์ 1140007ได้เลยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ข้างบนนี้นะครับเขาก็จะเขียนประมาณว่า ถ้าเราทำการใส่โค้ดนะครับเราจะได้รับ 2,500 เหรียญนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมก็ทำการใส่โค้ดแนะนำไปนะครับแต่ตรงนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้รับเหรียญนะครับตรงนี้นะครับแต่เราก็ลองมาใส่เอาไว้นะครับเผื่อบางที เขาจะ ค่อยโอนเหรียญมาให้เราอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ แต่ วิธีการใส่โค้ดเชิญนะครับ ก็มา ใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็คือโค้ดของเรานั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถ นำไปให้เพื่อนใส่ได้เลยนะครับผมแต่ถ้ามีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนได้นะครับ แต่ถ้ายังไม่มีก็สามารถนำของผมไปใส่ได้นะครับ ถ้าใส่ของผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะแปะ โค้ดเอาไว้ให้ข้างคลิปวิดีโอตรงนี้ละกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรากดย้อนกลับไปนะครับ โค้ดเราก็จะมาขึ้นตรงนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับผม สามารถ เอาไปให้เพื่อนใส่ได้เลยนะครับผมในส่วนตรงนี้ เดี๋ยวเรากลับไปดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ มากดที่รูปบ้านด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันต่อเลยนะครับผมจะมี choice 3 choice ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ในส่วนตรงนี้แหละครับจะเป็นตัวที่สามารถทำเหรียญให้เราก็คือ การที่เราเข้าไปดูวิดีโอนะครับ แค่เราคลิกเข้าไปดูวิดีโอนะครับ เราก็จะได้รับมา เป็นจำนวน 10 เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอันข้างล่างนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับการถ้าเราไป Subscribe ช่องของเขานะครับ ช่องของแอปเขาอะไรประมาณนี้ เราก็จะได้รับ 100 เหรียญนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู กดดูวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเราจะได้รับเหรียญนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะจิ้มสักหนึ่งหัวข้อแล้วกันนะครับโอเค โอเคครับผมก็ได้เข้าไปดูวิดีโอนะครับ กดเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ 1 2 3 วิประมาณนี้นะครับ ประมาณ 3 วิแล้วมันก็จะขึ้นตัวนี้มานะครับ ตัวโหลดตัวนี้นะครับผม แต่จำนวนเงินผมมันยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ว่าเหรียญมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมตรงนี้นะครับ เข้าไปดูวิดีโอนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเข้าไปดู กี่วินาทีกี่นาทีนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น120 เหรียญนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเราเข้าไปดูวิดีโอเนี่ยเราจะต้องดูนานเท่าไหร่ จะต้องไปดูกี่วิกี่นาทีนะครับ แต่เมื่อกี้นะครับผมก็กดคลิกเข้าไปนะครับ พอเข้าไปดูเสร็จปั๊บพอมี หน้าวิดีโอกำลังจะเล่นปั๊บผมก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับเสร็จทีนี้มันก็ แต่เราก็ได้เหรียญนะครับ ผมก็แสดงว่าเพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าไปดูแล้วก็กดกลับมาได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนจะดูต่อยังไงก็อันนี้ก็อยู่ที่แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับผมแป๊บเดียวนะครับ ดูแค่แป๊บเดียวเราก็สามารถได้รับเหรียญแล้วนะครับผม ในส่วนตรงนี้ก็จะเกี่ยวกับการ หาเหรียญจากการดูวิดีโอนั่นเองนะครับผมแต่จำนวนวิดีโอตรงนี้นะครับ ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่า เขาจะมีให้เราดูจำกัดไหมว่าวันหนึ่งเราจะได้ดูวิดีโอได้กี่ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นลองไปใช้งานกันดูได้เลยนะครับผม แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผม ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นการหาเหรียญนะครับ เกี่ยวกับการไปดาวน์โหลดอะไรประมาณนี้นะครับ ดาวน์โหลด อันนี้ก็ดาวน์โหลดนะครับ เกี่ยวกับการไปเล่นเกมนู่นนี่นั่นอะไรนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญนะครับบางอันก็ ไปดาวน์โหลดเกมมาเล่นให้ได้เลเวล10นะครับ เราก็จะได้150เหรียญอันนี้นะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะแค่ดาวน์โหลดเฉยๆนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหน สนใจที่จะมาหาเหรียญกับการดาวน์โหลดพวกนี้ก็สามารถมาดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม แต่ถ้าถามว่าผมแนะนำไหมก็แนะนำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันได้จำนวนเหรียญเยอะอยู่นะครับ ได้50 1,150 อะไรประมาณนี้เลยนะครับผม มีการเข้าไปไลค์นะครับ ใน Facebook อะไรแบบนี้นะครับ เราก็ได้รับเหรียญเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ได้เหรียญเยอะนะครับ เยอะกว่าการดูวิดีโอนะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจยังไงก็ลองเข้ามาโหลดเข้ามาใช้งานกันดูได้นะครับผมมีอะไรอัปเดตขึ้นมาอะไรยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะเพิ่มเติมอะไรก็สามารถมาบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม วิธีการทำงานของแอปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการถอนเงินกันเลยนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับมากดที่รูปกล่องของขวัญตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของการถอนเงินตรงนี้นะครับเราก็สามารถถอนเป็น Google Pay อะไรประมาณนี้นะครับ Amazon อะไรตรงนี้นะครับ ก็ถอนได้หลายอย่างอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับผม ถ้าเสียงผมแบบแปลกๆไปต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผมเป็นหวัดยังไม่หายเลยนะครับผม โอเคแต่ที่ผมแนะนำนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับมาถอนเป็น เพลพาวนะครับตรงนี้นะครับก็จะมี8ดอลนะครับ25ดอลนะครับแล้วก็50ดอลอะไรประมาณนี้นะครับผม การเก็บเหรียญมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม ตรงนี้นะครับส่วนอันด้านล่างตรงนี้นะครับ อันด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการที่เรา ได้เป็น เขาเรียกอะไรเป็นทองแล้วกันนะครับเป็นการ์ดทองแล้วกันนะครับในส่วนตรงนี้นะครับถ้าเราได้การ์ดทองมานะครับเราก็จะสามารถมาแลกของตรงนี้ได้นะครับผมตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่แลกแล้วหรือว่าได้รับแล้วหรือว่าได้ถอนเงินจากแอปนี้ไปแล้วก็สามารถมาอัปเดตมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่เล่นแอปอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม หน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับ เราก็กลับมาใน หน้าจอหน้าหลักของเขานะครับผม ส่วนอันต่อไปนะครับก็คืออันนี้นะครับผม ที่เขียนว่า Lucky อะไรตรงนี้นะครับผมให้เพื่อนๆทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับ ในส่วนของหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคล้ายๆกับการเราเข้ามา spin นะครับผม ตรงนี้ผมก็มี ฟรีอยู่มี2 spin ฟรีอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะกดให้เพื่อนๆดูนะครับ มันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ ผมได้เหรียญนะครับผมใช่ไหม แป๋วผมได้เป็นคูณ10แทนนะครับตรงนี้นะครับผมนึกว่าได้เหรียญทองนะครับผมเหรียญทองก็ตรงนี้เลยนะครับที่ผมว่าสามารถนำไปแลกของได้นะครับก็คือตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวขอกดอีกสัก1ครั้งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับว่าจะได้เหรียญหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่เหรียญเป็นการ์ด <laughs> เป็นการ์ดทองแล้วกันนะครับผมแปลโอเคไม่ได้นะครับผม พอเราทำการ spin เสร็จนะครับเขาก็จะขึ้นเวลาเอาไว้ตรงนี้นะครับ อีก24ชั่วโมงนะครับเราก็สามารถเข้ามา spin ได้อีกนะครับผมหรือว่าข้างล่างตรงนี้นะครับ1 spin นะครับจะแลกกับการดูวิดีโอ1ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองเข้ามาเล่นเข้ามาใช้งานกันดูนะครับตรงนี้นะครับผมก็ไม่ได้ไปกดที่วิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม โอเคยังไงเดี๋ยวเรากลับไปดูในหน้าหลักกันเลยนะครับ โอเคครับผมวิธีการทำงานของแอปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีปัญหาสงสัยนะครับสามารถไปพิมพ์ถามผมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคำถามให้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการ มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับอยากจะมาแชร์ข้อมูลแชร์ประสบการณ์ที่เกี่ยวกับแอปนี้นะครับผมก็สามารถมาพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคการทำงานก็อาจจะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ขึ้นมานะครับหรือผมได้ทำการถอนเงินแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิดีโอบอกเพื่อนๆกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคยังไงในส่วนของวันนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมมีการแจกTrue Wallet นะครับจัดกิจกรรมการแจกเล่นเกมอะไรกันหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับผม ยังไงผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม <laughs> มีแต่ฝากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพแต่ตัวเองดันไม่สบายนะครับผม <laughs> โอเคยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับ Boom za Channel กันไปนานๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามอัปเดต คลิปวิธีการ หาเงินนะครับฟรีๆแบบนี้แบบที่มาใหม่นะครับก็พยายาม อัปเดตมาให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมยังไงก็ ติดตามรอชมรอดูกันได้เลยนะครับผม โอเคยังไงวันนี้นะครับ Boom za Channel นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย